ไม่นะอันนี้ไม่ใช่ทำเกินแล้วทำโซไม่ใช่ เอาอาจารย์ไปปิดไอตัว Facebook ด้วย เอาแล้วไม่มีใครส่งมาเลยโหนี้ยากมากเลยดิอ่ะมา งั้นก็ทำ งั้นอาจารย์ทำอ้าวเดี๋ยวมีคนอ๋อมีส่งมาแล้วนี่ ครับนี่คำตอบของ ถูกป่ะ ข้อแรกเลยคือ redirect ถูกป่ะ to ไหนโอ้โห นี่ชอบ one liner มากเลยใครตอบมาเนี่ย เดี๋ยวอย่างนี้ไม่เอานะคืออาจจะถูกแต่ว่าอ่านยากนิดนึงป่ะ โอเคเราค่อยๆ break down เนาะเพราะว่าอาจารย์อ่านอย่างนี้ก็คงจะแบบงง โอเคตอนแรกคือเรา create zombie ก่อนถูกไหม create zombie zombie name graveyard จริงๆตรงนี้เนี่ยอาจารย์อยากจะแอดนิดนึงทำมาถูกเลยเฮ้ย ผิดนะตรงนี้ไม่ใช่ name หรือว่าเพราะเรากำลังจะใส่ graveyard นี่ ใช่ป่ะ อ่ะแก้ เดี๋ยวให้กล่องโดนัทแทน โอเคเดี๋ยว อันนี้นี่อาจารย์อยากจะเดี๋ยวมีคนส่งมา ไบรท์ส่งมาอีกอันกวนเดียวกันคงเหมือนกันมั้ง <laughs> อาจารย์หา วิสกับ P นี่แข่งกันพอดีเลยนะ ยังไม่ถูกนะแต่จริงๆมันก็ไม่สำคัญใช่ redirect ใช่ show page prime name graveyard create name graveyard อย่างนี้ถูกป่ะ prime zombie มันมีอีกวิธีหนึ่งกลุ่ม P กับกลุ่มนั่นน่ะ คืออันนี้ work เพราะฉะนั้นก็ถูกแล้ว นะครับ ถูกอันนี้ก็ ใช่เลยที่คุณรัตยาส่งมาใช่เลย คือที่อาจารย์เราจะทำบอกว่าใช่สามารถทำอย่างนี้ได้ ใช่ไหมทำไงหมายความว่าเรา access zombie name access graveyard แต่จริงๆต้องอย่าลืมว่า zombie เนี่ยมันมาเป็น hash อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่างที่รัตยาส่งมาเนี่ยก็ work แล้วมันสั้นกว่า สองคำตอบเนี่ยเหมือนกันหมด นะครับอ๋อแต่เดี๋ยวก่อนอันนี้เนี่ยถ้าจะเป็น zombies path เนี่ยอันนี้นี่คือ มันจะเป็น index page ใช่ป่ะ แต่จริงๆที่เราจะไปคือจะไปที่ show page เพราะฉะนั้นจะต้องไป zombie path แล้วก็ path zombie อย่างนี้ เข้าใจไหมครับรัตยาเข้าใจไหมครับ คือ มันมีข้อแตกต่างระหว่าง zombies path กับ zombie path เฉยๆ แล้วส่ง คือถ้าเป็น zombie path เฉยๆ มันก็จะถามว่า เอ้าแล้วจะเอาตัว zombie ตัวไหนอ่ะ เราก็ต้องส่ง zombie ไปให้มัน อย่างนี้เข้าใจไหมฮะ หรือถ้าสมมติจะไม่ทำอย่างนี้ก็ได้ ใครช่วยบอกอีกวิธีหนึ่งไอตัว redirect to เนี่ย คือไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้ก็ได้ จะทำอย่างนี้ก็ได้ ถูกปะ เอาอย่างนี้ไปเลย อย่างนี้ก็ work นะครับ อย่างนี้ก็ work เพราะฉะนั้นสองตัวนี้เหมือนกัน อาจารย์คิดว่าวิธีนี้ก็ง่ายดี นะสู่คำตอบที่อาจารย์อยากจะได้จริง ๆ ที่ได้โดนัททั้งกล่องเลย ก็จะอย่างนี้ ข้างล่าง เพราะมันสั้นดี แต่ว่าก็ทั้งหมดก็อ่ะเอามันไปนะ เหลือโดนัทเยอะ50ชิ้นนะ <laughs> ไม่รู้โดนัทไหนอะ พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย ไม่รู้เรื่องนะ โอเค ไอ้เดี๋ยวก่อนนี่ยังไม่ได้ลอง run เลยเนี่ย Work ละอ้าวเดี๋ยวก่อน extra credit extra credit extra credit คืออะไร เขาบอกว่า redirect เนี่ย ขอ flash notice ด้วย อ่ะ ส่งมา ไม่น่าจะช้าเกินไปนะ อันเนี้ย ใครพิมพ์เร็วกัน อันนี้ง่ายๆ ก็ไปดูจากไอตัว Rails for Zombie ก็ได้ อันนี้ extra credit เอาแล้ว อีกอันก็หมดละได้ไปพักกัน รีบนั่ง หาอะไรกิน ได้ไหมมีใครได้ไหม ส่งมาเลย หรือว่าเป็นเพราะ Facebook Chat มันช้าเนี่ย เฮ้ยแล้วพวกคนอื่นนี่ไม่ส่งมาบ้างเลยนะเนี่ยดูอยู่นะ มองอยู่ อ๋อ ซอมบี้เข้าเครื่อง <laughs> อ่ะแล้วเนี่ยแถวหน้าวันนี้ยังไม่โอ้โหไม่ส่งเสียงเลยเมื่อวานนี่แบบนำแหลกฮะ วันนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นน่ะอาจารย์ อ๋อจริงอ่ะโถ อ่ะ แล้วทำไมไม่มีใครตอบเลยเนี่ยง่ายมากเลยข้อนี้ ก็แค่ flash notice กับ redirect อ่ะ กลุ่มเด็กป.โทด้านหลังช่วยหน่อยได้ไหมเนี่ยเด็กไม่ตอบเลยตอบมาละ สลาวุธ flashbang flashbang เหรอ work ว่ะ work ว่ะ ก็ work นะอันนี้ก็ใช่
แต่ทีนี้เนี่ยมันจะทำยังไงไง
จางไม่ใช้ flashbang จางใช้ ฮะโอ้นี่แสดงว่าเกิดไม่ทันก็ไอ้ดาวซิมไง
ก็ .zombie.org
ไม่มีอะไรไม่เกี่ยวไม่รู้จางแค่คิดใหม่ยกก็เฟรมอ่ะ
แต่มึงไม่รู้ว่าเรา
อะไรกันเหมือนด้วยเคยเล่นนะ โอ้ ไม่เกี่ยวอะไรกับ flashbang เนี่ย Counter Strike กับไอ้นี่ไม่คนละเรื่องเหรอ ไม่รู้ช่างเถอะ ต่อ
ถ้าซอมบี้มันก็ตาม
สุดท้าย before filter แล้ว take break ละ before filter ที่เราต้องการคืออะไรครับเราต้องการ before filter call method to check if zombie has no tweet เอาพวกนั้นส่งมาแล้วเนี่ยตอน redirect to zombie's path ถ้าสมมุติว่าไม่มี tweet only on show only on show นี่หมายความว่า before filter เนี่ยเราจะ apply to แค่ show action นะเพราะฉะนั้นคนที่ส่งมานี่ก็เดี๋ยวก็สนุกละ ถูกป่ะถูกป่ะ ถูกต้องใช่เลย เดี๋ยวนะจะ copy ใช่ป่ะใช่ป่ะช่วยกันเช็ค เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า before add before filter call method to check no tweet ถูกป่ะ ไหนเช็ค tweet อ่ะลองเช็ค no tweet ก่อน ตรงนี้เช็ค tweet ถูกไหมเฮ้ย redirect to อ๋อใช่ redirect to zombie ใช่ป่ะ ถ้าไม่มี tweet only on show only on show ทำไง only on show ก็คือว่าตรง before filter เวลาที่เราบอก check tweet เนี่ย เราใส่ only show ถูกแล้วนะครับ render action show อันนี้ก็ใช่ จริงๆไม่จำเป็น เพราะว่าคือปกติ เดี๋ยวคนที่ส่งคำถามคำตอบนี้มานิดนึง อยากจะอธิบายนิดนึงเพื่อที่จะเข้าใจเดี๋ยวนะ โอ้ย P P คนไหน อ๋อใช่อ่ะ คืออยากจะบอกตรงนี้นิดนึงว่าอยากจะบอกว่าอย่างตรงนี้ไม่จำเป็น render action show เพราะว่าอะไร convention <laughs> ไม่แค่อยากจะบอกว่าโอเค ถ้าสมมติว่า action คือ show ไม่จำเป็น ถ้าสมมติว่า action เป็น show เนี่ย มันจะพยายาม render action show อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่จำเป็น คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ find zombie นี่มีอยู่แล้วตั้งแต่แรก แล้วก็ตัว check tweet ก็คือ redirect to zombie ถูกไหม if zombie tweet count ถูกแล้วไอ้ทำอย่างนี้ก็ได้นะ แทนที่จะทำเป็น count แบบศูนย์เนี่ยทำอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ work เพราะว่า tweet ตัวนี้เป็น array array มี method ที่เรียกว่า empty ก็ work เข้าใจไหมครับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย ก็ work ก็จะ paste กลับไปนะครับ challenge 4.4 ก็คือแก้นิดเดียว แก้นิดนิดหน่อยหน่อยๆ ไม่มีอะไร เรียบร้อย อ่ะ หมดขึ้นเลเวล5แล้ว อ่ะไฟ take break late มา 15นาที กลับมาบ่าย3อ่ะไปเคลมได้นะครับ ไป claim prize ได้ คือถ้าสมมติช่วงเบรกนี้ไม่นับ claim prize ได้ ตอนนี้สกอร์อยู่อย่างนี้นะสลินนำอยู่อันดับหนึ่ง ชั่วโมงสุดท้ายแล้ว สั่นหัว3 4 5 ที เช็คดูว่ายังรู้จักชื่อตัวเองอยู่หรือเปล่า ชั่วโมงสุดท้ายแล้วอดทนนิดนึง เราจะ อาจารย์จะแค่ cover ตรงนี้ แล้วเราก็ทำซอมบี้ แบบฝึกหัดอันสุดท้ายแล้วคงพอแล้วล่ะ อาจารย์ไม่อยากจะได้โดนอื่นเขาว่าทำลูกเขาแบบ หัวปั่นไปหมด ไม่รู้จักชื่อตัวเอง ลืมมึนไปหมดจำไม่ได้เหนือใต้ออกตกอยู่ตรงไหน <coughs> จะ cover ตัวสุดท้ายซึ่งจริง ๆ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะ ก็ไม่อยากจะให้มันเป็นอันสุดท้ายจริงๆนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ เครียดเลยอะ อันนี้นี่มันแบบ อาจารย์ไม่รู้จะพูดไงว่ามันง่ายหรือยาก เพราะว่ามันก็อธิบายยากเหมือนกัน อ่ะลองเริ่มจากตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน ก็ไม่รู้ว่าจะ ยังไงแต่ว่า ถ้าสมมติทุกคนไปที่ตัว routes.rb file ใช่ไหม ก็จะเห็นเราก็จะเห็นมาส่วนใหญ่เลยว่าเออเนี่ยนะ resource เราก็จะเห็น resource tweet resource zombie ถูกปะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยไอใน route file นั้นน่ะเราใส่ได้มากกว่านั้นนะยกตัวอย่างสมมุตินะ ยกตัวอย่าง ถ้าสมมุติเราอยากจะให้ว่าเออเราไม่ชอบอ่ะต้องมานั่งเขียน tweet slash new อย่างเงี้ยเราอยากจะแค่ new tweet ให้มันง่ายๆไปเลย จะทำยังไง คือ new tweet เนี่ยเราไปที่ tweet controller action new เลย ก็มีวิธีทำวิธีทำก็คือเนี่ยเขียนเนี่ย line ตรงเนี้ย match ก็คือเราบอกว่าโอเค match นะ ถ้าสมมุติว่า user เขาเขียนมาว่า new underscore tweet อย่างนี้ สิ่งที่ต้องการให้ทำก็คือ hash arrow ปุ๊บ ไปที่ controller tweet แล้วก็ action new ก็เท่านั้นเองก็คือ สรุปว่าเขียนอย่างนี้เข้าไปอันนึง วิธีทำสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เวลาเกิดขึ้นอย่างนี้ ใครใส่ new tweet เข้าไป มันก็จะ redirect ไปที่tweet slash new เลย ง่ายเนาะไม่มีอะไรนะ อันนี้ นี่ชัวร์ เดี๋ยวเขาโชว์เป็น example ให้ดูว่าเห็นป่ะ พอเขาใส่เข้าไปใน route file อย่างนี้ปุ๊บ พอเราใส่ new underscore tweet มันก็ไปที่ new tweet page ทั้งที่ตรงนี้ไม่ได้เขียนว่า tweet slash new นะครับ อันนี้เนี่ยก็เรียก custom route นะครับ เป็น custom route term ของมันคือ custom route ต่อไปมี name route ด้วย name route นี่หมายความว่าอะไร หรืออย่างเช่น เราอยากจะได้ All ใส่ all เข้าไป แล้วให้ render tweet เนี่ย ก็เรียนกันแล้วเมื่อกี้ทำง่ายๆ ก็คือแค่ match all ถูกป่ะ all ก็คือคำนี้ แล้วก็ จะไปที่ไหน ไปที่ tweets index action ถูกป่ะ แต่ว่า คราวนี้ เราจะตั้งชื่อไอ้ตรงนี้จะตั้งยังไง คือ อยากจะบอกนิดนึงว่าทุกๆ ครั้งที่เราใส่พวกเนี้ยเข้าไปอะ match หรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะมี name route ไอ้ name route ที่มาด้วย ยกตัวอย่างเช่น name route นี่คือประเภทไหน เยอะเนี่ย พวกนี้คือ name route หมด tweet path new tweet path edit tweet path ศัพท์ของมันคือเรียกว่า name route คราวนี้ เราต้องการจะตั้งชื่อตรงนี้เนี่ยจะทำไง อาจารย์อยากจะโชว์ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวค่อยมานั่งคิดกันว่ามันหมายความว่าไง ก็คือ จะตั้งชื่อ path ตรงนี้เพื่อที่ใช้ใน view ทำไง ก็คือแค่ add เข้าไปว่า as all tweets เดี๋ยวตรงนี้อย่าไปคิดมากเพราะเดี๋ยวพอถึงเวลาทำไอ้ lab จริง ๆ แล้วเนี่ย ก็จะเห็นด้วยตัวเองเลยว่า อ๋อ มันทำไง แต่ตอนนี้ อาจารย์จะอธิบายหน้านี้ทั้งหมดให้ฟังเลยนะ จำได้เมื่อกี้ใน lab 4 เรา cover ไปแล้วว่า link to คืออะไรถูกปะก็คือการสร้าง anchor tag คราวนี้เราจะใส่เข้าไปว่า index เราจะ generate ไอตัว เนี่ย tweet เนี่ยจะ generate ด้วยการใส่ name path เข้าไป จะทำไงให้มันได้ออก all tweets path เพราะว่า Rails เขาไม่ provide นี้ให้ วิธีทำก็คือว่าเราต้องใส่เวลาเราใส่ match เนี่ย เราต้อง name อันเนี้ย name ว่ามันชื่ออะไร เราก็ใส่เข้าไป all tweets แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เวลาจะใช้ก็คือแค่ใส่ all tweets แล้วก็ underscore path ไอ้นี่ก็จะ generate link slash tweet ให้เรา ถ้าอาจารย์อธิบายตรงนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจมากก็เดี๋ยวพอทำ lab ก็น่าจะอาจจะเห็นอะไรมากขึ้น ก็หวังว่าจะเข้าใจแล้วลองดูตรงนี้ ต่อไปก็มี all ใช่ไหมครับพอเราคราวนี้พอใส่เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บพอเป็น all ปุ๊บเนี่ยมันก็ work ก็คือเราสามารถที่จะสร้าง custom route ที่เวลาเราใส่ all แล้วมันจะ list tweet ทั้งหมด ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวนี้ ลอง test ดูก็ได้ตอนที่ทำตัว project เนี่ยฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอใส่ all แล้วมันก็เราสามารถที่จะทำให้มัน redirect to tweet ได้ด้วย จะทำยังไง เนี่ย คือ เมื่อกี้เนี่ยเราโชว์ให้เห็นว่า match สามารถที่จะ เราสามารถ direct ให้ไปถึง controller action ไหนได้ใช่ป่ะยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้เรามีคำว่าอะไร อุ๊ย เดี๋ยวก่อน ยกอย่างเมื่อกี้เรามี match all tweet action เดี๋ยวก่อน tweet หรือว่า tweet จำไม่ได้เหมือนกัน tweets ถูกปะ tweet แล้วก็ไปที่ index ถูกปะเพราะเราอยากจะให้นี่ไปที่ controller tweet controller แล้วก็ไปที่ index action มันมีวิธีหนึ่งก็คือเราไม่จำเป็นที่ต้อง direct ไปที่ controller action ไหนก็ได้ เราสามารถที่จะบอกให้เรา redirect ไปที่ web page ไหนก็ได้ ยกตัวอย่างสมมุติว่าถ้าใน localhost ใน example เนี้ยที่เราทำก็คือว่าถ้าเราใส่ localhost 3000/all ปุ๊บเนี่ยพอ enter ปั๊บ สมมุติว่าถ้าเรามี all ตัวนี้เป็นอย่างนี้เนี่ย มันก็จะ redirect เราไปที่อันนี้เลย เหมือนกับที่เขาโชว์ให้ใน example อันนี้นี่จริงๆ test ได้เลยนะ สมมุติถ้าเปิด browse file ขึ้นมา แล้วก็ลองใส่เงี้ย match all redirect tweet ใช่ป่ะ แล้วพอเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็แค่ type localhost 3000 all เนี่ย ก็จะเห็นเลยว่ามัน redirect เราไปที่ tweet เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์โชว์ให้สองอย่างคืออะไร ข้อหนึ่งคือวิธี match URL แล้วก็ redirect เอ้ยแล้วก็ไปที่ action ที่เราต้องการ controller และ action ที่เราต้องการ วิธีอย่างที่สองที่อาจารย์โชว์คือวิธี redirect based on สิ่งที่เรา type เข้าไป เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราใส่ไปอย่าง match Google อย่างเงี้ย แล้วเราเขียนไว้ว่า redirect ไป google.com สิ่งที่